งัดเข้านี่แหละ พ่อก็ยังมาแรง <coughs> พ่อก็ตอนสี่โมงทุกคน ได้หมูวิ่งหนึ่ง วิ่งหนึ่งก็สู้กินนะ ปันกันอยู่ปันกันกิน ทุกคนเห็นเขาอันเขาเห็นในคลิปว่าอันอันนี้นะไว้พัดกินฮะสิลองสิลองเบิ่งไว้พัดกินมื้ออื่นเช้า ลอกอันดำๆออกแล้วพัดกินทอด พัดกิน มื้อนี้นั่น มาแต่ซื้อยาดีกระเพาะอ้าบ่าวนอดเพิ่นแชทมาบอกว่า ยากรดไหลย้อน เพิ่นก็บางดีโอ้ยจะปะตอมแมงวันตอมผู้ดัง เพิ่นอยู่จังหวัดพิจิตร ลืมอ่านบ่าวนอดเล่นอันได้แล้วคลิปนี้สิอ่านเบิ่งอ่านอยู่ตอนน่ะบ่าวนอดแชทมาว่า <coughs> ยาดีกระเพาะ เด้อพุ่นน่ะ ผัดอ่านนะผัดขับรถนี่หรืออ่านบ่ทันเนาะก็เลยนั่นส่งข้อความแจ้งบอกว่า ฮอดบ้านฮอดเรือนจั่งสิอ่าน ลืมแล้วฟ้าว สิอ่านใหม่ สิอ่านเบิ่งใหม่ เพิ่นว่าคือจะว่าเพิ่นนั่นมี ยากดกระเพาะขายเด้อเพิ่นน่ะว่ามันคืออยู่ไกลเพิ่นสิเอาไปได้เนาะสิเอาได้ อาคือมาเบี้ยวครั้งหนึ่งทุกคนเบิ่งนะ แมงวันน่ะนะทุกคนอื้ออย่ามาตอมของนางเด้อตีนบ่ล้าง ทุกคนเด้อมื้อนี้ไปนั่นไปทางไกล ไปเห็นอันเขาแก่งัว แก่งัวแก่หยังขึ้นรถโลดโอ้น้ำตาคูผึกๆคิดสงสารทุกคน งัวน่ะก็ มีลูกมันแน่ ลูกน้อย ลูกน้อยก็บ่ได้ใหญ่ดอกเพียงเพียงนี่แหละ มันละแนมอยู่อันงัวน้อยละแนมจั่งซี้แหละแนมเบิ่งเรา จักสิไปทางใดเลยนัดดีว่ะ แล้วบ่จักหยังนะไปนำแม่ มันได้ก็พากันอยู่แล้วแม่แม่กับลูกทุกคนเขาต้องเอากันเอาพากันอยู่แล้วหนีจากกันอยู่แล้ว หน้าที่เราไปอวยพรให้มันว่าให้พ่ออันคนใจบุญใจกว้างเด้ออันให้เขาเลี้ยงเขาเกลือไว้นาตรีว่าจังซี่แหละ ปาดบ่เป็นบ่ทุกคนนี่นะกระเทินสิไปเป็นแม่ค้าปาดบักโง่ บักโม่บักแตงอันนี้บ่มันถ้าว่าว่าบักโม่บักแตงเราต้องปาดจังซี่ทุกคน เบิ่ง นี่นะทุกคนแดงจึ่งครึ่งอยู่ได้ ขอโทษเด้อบ่นอนยังบ่ได้อ่านแมงวันหั้นนะอ่านอยู่ยังบ่ได้เข้าใจหั้นนะคือจะว่าเพิ่นให้ซื้อจักซื้อหยัง เลยสิอ่านใหม่ ปาดจั่งซี้คือเขาปาดในรถเข็นน่ะเนาะ จั่งซี้ มาเด้อพี่นวลพี่น้อย พี่หมอน มากินหมักโม ป้าอ้วน ป้าฮุกหา <coughs> ป้าพรทิพย์อุดรธานี ยาย น้องกี้น้องกี้เซอรี่สาวหนิง บ่าวนอดบ่าวยะ แล้วก็อัน ไล่เปิ้ล เพื่อนชาว พี่สาวน้อย สาวนาง พี่สาวนาง แล้วก็สาวหนิงเมืองอุบล สาวดาวกทม พี่ชายสมังยอ พี่ชายที่สาวหาทุกคนมาเด้อเอิ้นมันเอิ้นยามแมลงกินอันนี้นำกันเด้อ อืม กินยามมื้อแลงมื้อนี้ สิบ่ลุกกันเขาว่ากินอันแบบ ปวดเข้าห้องน้ำแม่นทุกคน หวานนะ อืม เว้าเรื่องเขาเอางัวขึ้นรถ ประมาณสิบกว่าตัวทุกคนผู้ที่เต็มรถแหละ งัวน้อยแน่งัวใหญ่แน่ นาตาลีจะมาให้น้ำตา หันข้างจะปันปิ้งปลาคือที่ตูนงัวทุกคน นาตาลีว่าเมย์กับลูกคือสิแยกกันอยู่แล้ว ไปฮอดบอดมานะ เลยอวยพรให้มันว่าให้พ่อคนดีพ่อคนใจบุญใจกว้างเนี่ยเด้องัวเด้อ มาเด้อทุกคนมากินมะม่วงยามแมลง เอฟซีเพิ่นก็ทักมาเนาะ คือบ่นอนก็ไกลไกลอยู่ จังหวัดพิจิตร <coughs> พี่นวลแฮ่งอยู่ไกลแล้วอยู่อั่น อยู่อยู่เมืองนอกเมืองนาเพิ่นก็แชตมาหลิ้นนำ ขอบคุณค่ะ <coughs> เบาบ่นอดบอกว่าเป็นกับกรดไหลย้อนนำ จักกินหยังนี่แหละอ่านบ่ยังอ่านบ่คักบ่นอด เพราะว่าตอนเรายังขับรถมอเตอร์ไซค์อยู่บ่นอดขับมาอันนั้นขับมา <laughs> โทรมาอันแชตมา ว่าสิมาอ่านอยู่เรือนเด้อว่าจั่งซั้น อืม ที่แม่นเพิ่นน่ะมีขายบ่จักจักขายอยู่ไสล่ะบ่ลืมลืมเบิ่ง อืม ได้ตุ้มหูเวียดอันหนึ่งไปมันเนี่ยจะจริงนั่งหมักสีขาว จะมันเป็นสีนี่ได้สองคู่คู่หนึ่งอยู่ปูนั่นใช่ๆถือน้ำอะไรมันลอก อดเอา เวลาถ่ายคลิปแล้วก็ปลดออก
ถามพี่น้องดูงามบ่
เวลาที่ถ่ายกับชุบใส่
งามบ่
อีหยัง
ถามพี่น้องดูงามบ่
งามอยู่ดอก เนาะแม่คุณแจ้ววานเพิ่นนั่งอยู่ผู้ เพิ่นอ่านนำ พี่น้องอัน งามบ่ตุ้มหูนะเพิ่นนะ <laughs> เจ้าปานนั่นอันบักกะลุงคุ้ยเด้อคุ้ยโลเลนโลเลนเพราะว่า งามอยู่เนาะ เขาก็กระโบกนานะตรีทุกคน เขาก็เขาก็ไปหน้านางอยู่บ่ ว้ายฝนสิตกทุกคนว่าไปว่ากับผู้ มืดผ้ามืดฝน ฝนสิตกมากระบกที่ล่น ผ้าที่ห้องผ้าของไรงัว ผัวทีนี้ตีลูกตีเต้า ตีกระเทยเข่าผู้นางว่าไงว้ายมาตีกว่าได้ <laughs> ทุกคนโดย คันว่าไปลงคลิปก็ขึ้นฮอดขึ้นถึง เอฟ ซี ทุกทุกคนนั่นก็เป็นอันอยู่บ่แซ่บอยู่บ่อยู่บ่แจบอยู่บ่จามขึ้นฮอด อืมโอ๊ยขอโทษ <coughs> ว่าประจกขี้เหี้ยนำลืม ก็เลยมาเฮ็ดคลิปอีกจังมาแรงนะทุกคนที่จริงนะพ่อนะมาเฮ็ดอีกขึ้นฮอดขึ้นถึงอย่างเว้าให้มันคักๆเพราะว่าผ่านมาเฮาก็ฟ้าวมื้อเช้าน่ะลงหน้าลงหลังมาบางเที่ยงก็ฝนบัดตก มานำทางน่ะก็ฝนตกฝนตกทุกคน ยาดีกระเพาะนั่นก็บ่ได้ซ้ำ มีแต่ มีแต่แบบเป็นหวานต้มเฮาก็บ่เฮาย้าน ทุกคน จักหวานหยัง ผ่านแล้วซื้อมาว่าเป็นเสียงหุ่นๆว่าโยนเข้าป่าไปแล้ว อื้อหือ มืดโพน เมื่อไปละพุทธนะทุกคน อืม อีตูนเจ้าโคกนี่เนาะ ตูนพวกเกี่ยวเขาเฮาก็เกี่ยวกันยังบ่แล้ว อันนี้นาตรีลองพัดลองเบิ่งทุกคน เห็นอันเห็นคลิปคนจีน ก็เจ้าลอกสีดำนี่ออก เราไปพัดใส่น้ำมันหอยใส่น้ำมันใส่หยังอะไรกินเขาเจ้าว่าแซ่บ นั่งสิลองเบิ่งมื้ออื่นเช้าลองเบิ่งเด้อ ถ้าเบิ่งเด้อ หวานหวานมะม่วงปลูกเอง ฝนตกก็จะปลูกครับไปชื่อเอาเขาปลูกอยู่อันอยู่ฝนตกทุกคนมาแล้ว ก็จะปลูกอยู่ให้อยู่นะ อือ อ้า เฮ้ย อ้า ฝนตกอ่ะ ปล่อยนั่งเนี่ย ฝนหาครัวนะก็ตกตก เหตุยังเขาบ่แล้วบ่ทั่ว เจ้าของไทยลาเว้ายังชื่อเว้าชูฟังลืมทุกคน สิได้สระผมอีกแล้ว สร้างผลเนี่ย อืม ขอบบุญขอบคุณหลายเด้อสุผู้สุคนทุกหม่องทุกบ่อน ที่ยังเบิ่งยังชมตาลีคือเก่า พบกันใหม่มื้ออื่นเช้าสบายดีบายดีค่ะ ไปก่อนฝนตก